พี่อากิวันนี้เราจะไปทำบุญที่วัดกันใช่เปล่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปทำบุญด้วยกันนะคะ Let's go ก่อนเดินทางเราจะต้องกินอะไรเย็นๆหวานๆใช่ไหมมันคืออะไร
ไงล่ะน้ำลำไย
น้ำยำยายฉดเมืองเยยมาซื้อได้แถวหน้าโรงหนังอมรินทร์ตรงข้ามโรงหนังอมรินทร์แล้วของน้องหมาล่ะ ทำบุญกับสัตว์เลี้ยงในบ้านนะสมาชิกของบ้านซื้ออาหารน้องหมาโปรไปฝากซูชิกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันเนาะ
เย่เย่
Let's go ศรีภูมิบ้านแฮ่นู่นไง วัดนี้เนี่ยเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลยอาเกียวรู้เปล่า
ว้าว
เป็นวัดเก่าแก่นะ ของชาวจังหวัดเลยชาวเมืองเลย ส่วนใหญ่ แบบ ระดับชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเอาอัฐิมาไว้ที่นี่พี่อากิรู้ป่ะ
อืม
ระดับเจ้าเมืองอะไรเงี้ยจะเอาอัฐิมาไว้ที่นี่เนี่ยตรงนี้จะเป็นโบสถ์เป็นอุโบสถ เขาบอกห้ามจอดรถค้างคืนเธอเดี๋ยวฉันจะพาเธอพวกเธอวนดูรอบๆวัดแต่ว่าจอดตรงร่มๆเนาะอากิเนาะ
ใช่
เนี่ยเราก็จอดร่มๆตรงนั้นจะเป็นหอระฆัง เนี่ยมีพระเดินมาหนึ่งรูป
อุ๊ย ตรงนี้เขาบอกมีลูกมะพร้าวหล่นนะเธอ
จริงเหรอเขาเขียนไว้เหรอ
ใช่
ไหน
นั่นไง
ถอยก่อน แสดงว่าต้องเคยหล่นใส่รถใครสักคนนะ หลวงพ่อไปอาบน้ำมามั้งหลวงพ่อ เธอเอาปัจจัยไปถวายพระสัก20 ล้าน
อืม
วัดศรีภูมิวัดนี้เมื่อคืนมีเวียนเทียนหรือเปล่าไม่รู้แต่เราจะเอาดอกไม้ไปไหว้พระนี่พระพุทธรูปใหญ่มากปะไปเลย อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบวัดนะทุกคน Temple ofเลย Province name บ้านแฮ่ วัดบ้านแฮ่นะคะทุกคนหรือว่าวัดศรีภูมิ โอเคถวายไป9ช่อลูก9ช่อเลย ทำบุญวันเกิดเราเกิดทุกวันเราคนเราเกิดใหม่ได้ทุกวัน สาธุ โอเค ปัจจัย20 ล้านออกมาไปถวายหลวงปู่ วิ่งเลย นี่หลวงปู่เดินมาเนี่ย หลวงปู่คะ หลวงปู่ หลวงตา เรียกเอาแม่เพื่อนบ่ได้ยินก่อน ถวายปัจจัยหน่อยค่ะ
ไปบวชแล้วเหรอเข้าบวชเหรอ
อ๋อ
เชิญแม่เชิญ
ไม่จะเขาจะถวายปัจจัยหลวงปู่นะคะ
เฮ้ยไปนะไปวัดนั่น
เอาถวายข้างบนมีไหมคะ ข้างบนมีที่หยอดเนาะ เออไปหยอดข้างบน
ไหว้พระก่อน
ขออนุญาตนะคะ
เชิญเชิญเลย
อุ๊บ อุ้ยหน้ามืด เธอฉันหน้ามืดแต่เช้าแล้วเนี่ย
นำมาสเต็ป
ไม่เธอฉันหน้ามืดจริงๆ ฉันไม่ได้พูดเล่น เมื่อกี้ก่อนออกมาฉันก็จะเป็นลม โอ้ยข้างในสวยมาก พระพุทธมงคล พระพุทธเม่งมงคลเมือง เข้าไปกราบใกล้ๆเลยลูก เงินก็เอาปัจจัยถวายตู้ไหว้เสร็จแล้วนะ ผู้หญิงขึ้นได้ไหม ปัจจัยถวายพระทำบุญเผื่อทุกคนนะ เอาบุญมาฝากนะจ๊ะ สาธุ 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 สะดุดรักกับสเต็ปวัด เพื่อนๆนะขึ้นบันไดต้องระวังนะ สเต็ปมันไม่เท่ากันนะอันนี้นะ ฉันน่ะเกือบตุยเลยทีเดียว ไปเราไปหาซูชิกัน จิตอาสาชุมชนมีทำคนทำแก้วแตกอากิก็เลยเก็บไปทิ้งกลัวคนเหยียบ เพื่อนๆอยากรู้ประวัติวัดศรีภูมิไหมว่าเป็นยังไง บุษบกที่ประดิษฐานพระมิ่งมงคลเมืองโครงสร้างทำด้วยเหล็กกล้าประทับด้วยไม้ประดู่และไม้แดง ฉลุลายไทย ด้วยไม้สักทองทั้งหมดไม้พยุง ยอดปลีบนหลังคาบุษบกทำด้วยไม้พยุงปิดทองคำแท้บนปลายสุดของยอดปลีประดิษฐานผอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุผนังทั้งสี่ด้านของบุษบกเป็นกระจกนิรภัยและระบบล็อกนิรภัยเริ่มสร้างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2563 ใช้เวลาในการสร้างประมาณ 1 ปีนะคะ อันนี้คือวัดศรีภูมินะ มีเจดีย์ศรีโหนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นประวัติการสร้างอุโบสถวัดศรีภูมิ วัดศรีภูมินี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 220 นะทุกคนจากข้อความและภาพแกะสลักบนป้ายนะคะวัดศรีภูมิระบุว่าวัดศรีภูมิสร้างพ.ศ. 2220 เป็นหลักฐานยืนยันว่าณบริเวณบ้านแฮ่แห่งนี้เป็นชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่เป็นปึกแผ่นสืบต่อกันมานานกว่า300 ปีแล้วแต่เดิมในอาณาเขตวัดศรีภูมิมีร่องรอยบริเวณที่เคยเป็น เสนาสนะวิหาร2แห่งอยู่ติดกันสันนิษฐานว่าอาจเป็นโบสถ์หรือวิหารทั้งสองแห่งหรือเพียงแห่งใดแห่งหนึ่งส่วนที่เป็น ห้องปูนแคบติดกับบริเวณที่พื้นใหญ่นี้จะเป็นที่มีพระเจ้าใหญ่ประดิษฐานอยู่มีความกว้าง3 เมตรยาว 5-6 เมตรชาวบ้านเรียกว่าสิมก่อด้วยอิฐและปูนหลังคามุงกระสังกะสีมีผนัง4ด้านไม่มีประตูหน้าต่างด้านหน้าเปิดโลกหันออกไปทางทิศตะวันออกนะคะทุกคน พระเจ้าใหญ่นะวัดนี้เราเรียกพระเจ้าใหญ่นะ งดงามตามแบบพุทธศิลป์ชาวลานช้างนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าพระพักตร์ของพระเจ้าใหญ่นะเป็นที่กล่าวถึงยอมรับว่างดงามตามแบบพุทธศิลป์ลาวลานช้างคุณยายมริกันชัยปะ 2454 ถึง 2541 เล่าว่าพระพักตร์พระเจ้าใหญ่นั้นช่างผู้ปั้นเอาเขาโครงมาจาก หน้าของแม่นางคำพุ่งเมียเจ้าเมืองน้ำหุ่งจากการบอกเล่าของผู้เฒ่าน้ำหุ่งหรือน้ำรุ่งน่ะ เป็นช่วงหนึ่งของน้ำเหืองตอนเหนือเลยท่าลี่เข้าไปในลาวทางตอนใต้ของเมืองชัยบุรีจึงสันนิษฐานว่ารากเหง้าบรรพบุรุษชาวบ้านแห่น่าจะมาจากทางตอนใต้ของเมืองชัยบุรีอีกทั้งภาษาถิ่นไทยเลยก็เหมือนกับภาษาถิ่นลาวหลวงพระบางจนแทบจะเรียกว่าเป็นภาษาเดียวกันนะทุกคน นี่เจดีย์สีโหเธอเห็นไหมเจดีย์สีโหอยู่ตรงไหน บริเวณด้านหลังพระเจ้าใหญ่ทางทิศตะวันตกนะ ตรงไหนด้านหลังทางนู้นเหรอ ทางนู้นใช่ไหม
ไม่เห็น ไม่ใช่
เคยเป็นที่ประดิษฐานองค์เจดีย์ของเจดีย์สีโหเป็นเจดีย์ขนาดกลางสร้างตามแบบศิลปะสีโคตบูรณ์รูปทรงเหมือนพระธาตุพระนมนะคะส่วนยอดเป็นฉัตร3ชั้นทำด้วยโลหะ เพื่อนๆอยากไปดูไหมอ่ะ บริเวณรอบองค์เจดีย์มีซากปรักหักพังของธาตุเล็กน้อยนะคะระเกะระกะเป็นอิฐเนินสูงต่ำบริเวณเมื่อครั้งวางผังการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ฐานของเจดีย์อยู่ชิดเบียดติดกับผนังโบสถ์ที่จะสร้างประกอบกับองค์เจดีย์ขณะนั้นอยู่ในสภาพทรุดโทรมเกินกว่าที่จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์และหากทำการตอกเสาเข็มเพื่อฝังรากฐานอุโบสถหลังใหม่องค์เจดีย์จะทรุดและล้มพังทลายลงเป็นที่แน่นอนจึงได้ทำการรื้อถอนออกไป ตอนนี้บริเวณนี้จะอยู่ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองด้านหลังพระอุโบสถเล่ากันว่าเป็นอนุสรณ์เจดีย์ที่เก็บอัฐิพระเจ้าสีโหซึ่งเป็นเจ้าเมืองนี้แต่โบราณหรือเป็นสมภารผู้สร้างวัดนะหรือเป็นใครอย่างไรไม่ปรากฏหลักฐานมีเพียงชื่อสีโหเท่านั้น เราจะไปดูเจดีย์สีโหกันไหม ตัวนี้นะเพื่อนๆจะมี พระมิ่งมงคลเมืองนะเป็นที่นับถือมีพระคู่พระประธานที่เมื่อกี้พี่ฟูจิพาพี่อากิเข้าไปไหว้ทุกคนคงจะเห็นแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัด ปกติถ้าฟูจิเวียนเทียนฟูจิจะมาเวียนเทียนวัดนี้นะ แล้วฟูจิก็จะชอบเอาดอกไม้ มาวางไว้ให้เพื่อนๆได้สักการะ เอามาถวายวัดแล้วให้เพื่อนๆได้สักการะเวียนเทียนกัน ไม่ได้เอามาจำหน่ายนะ แต่ว่าเอามาถวายไว้เฉยๆ ที่เห็นข้างหลังทางขวานี่ก็คือพระศิวลี ที่อากินะพระศิวลีถือร่มเห็นปะ ศิวลีจะมหาเถโรเทวัตนาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาศิวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภูพิโปชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาศิวลีเถระคุณังเอตังโสติลาพังภวันตุเมสามจบสาธุนชาลิตินชาลิตินชาลิติ ถึงแล้วอากิขึ้นไปดูสิ อากิขึ้นไปดูสิถ่ายให้ฉันเพื่อนๆดูด้วย พระพุทธบาทจำลอง รอยพระพุทธบาทจำลองแห่งวัดศรีภูมิรอยพระพุทธบาทจำลองนี้หล่อด้วยทองเหลืองเมื่อประมาณปี 2499 พระครูอดิศัยคุณากรสอน อนุสาสโกในสมัยนั้นเป็นพระภิกษุหนุ่มอายุ 24 ปีบวชครั้งแรกไปเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพได้เป็นผู้นำรอยพระพุทธบาทจำลองนี้ขึ้นมาขึ้นรถไฟมาจากกรุงเทพมาลงที่โคราชจากนั้นได้อาศัยแรงศรัทธาและว่าจ้างคนหามจากหมู่บ้านหนึ่งส่งต่อมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเรื่อยมาเป็นทอดๆใช้เวลาเดือนครึ่งกว่าจะถึงจังหวัดเลยนะ พระภิกษุสอนนะคะ อนุสาสโกได้มาลาสิกขาบทนะคะออกไปใช้ชีวิตฆราวาสรับราชการจนเกษียณอายุราชการจึงได้กลับไปเข้า อุปสมบทอีกครั้งที่2แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิต่อจากพระครูคัมภีร์ปัญญาคมหรืออุดมเขมาพิระโตเมื่อปีพ.ศ. 2506 ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูอดิศัยคุณากรมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองนี้นายพรศิริลาพร้อมครอบครัวเป็นคนสร้างให้นะคะให้กับญาติๆเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมพี่อากิเห็นแล้วไหม
เห็นแหละ
อันนั้นก็คือพระสังกัจจายสัญลักษณ์พี่อากิคือพระสังกัจจายถ้าสัญลักษณ์พี่ฟูจิก็จะเป็นนู่นเลยพระศรีวลีนะคะทุกคน
ไม่นะเธอน่าจะพระสังกัจจายน์
<laughs> ก็สวยมากเลยยอดนั้นสวยอากิเธอถ่ายขึ้นไปดิ สวยนะ นะคะทุกคนวัดนี้สวยนะอยู่ในเมืองเลยทุกคนถ้าเพื่อนเพื่อนจากมาก็ปักหมุดมาวัดศรีภูมินะคะหนึ่งต้นอะไรนะที่เห็นข้างบนน่ะ ที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
มีทุกวัดจริงๆนะต้นนี้
ต้นโพ ส่วนมากก็จะมีทุกวัดเพราะว่าเขามักจะปลูกไว้ในวัดแต่ต้นโพอ่ะบ้านเราก็ปลูกไว้3ต้นนะ
อืม
พาเพื่อนๆเดินวัดเดินชมวัดนะคะ วันนี้โอกาสพิเศษนะคะวันเกิดพวกเรา วันเกิดพวกเราเราก็มาทำบุญที่วัดเนาะ อากิเธอพาฉันมาเดินห้างเธอมีเงินเท่าไหร่
20 บาท
ใช่เราสองคนมีเงิน20เราก็จะเดินห้างแบบนี้แหละทุกคน วันนี้วันดี มีเงิน20เดินห้าง นี่คือเป้าหมายของเราไปเลย Let's go น้ำกดเองเหรออ้วน
ใช่
น้ำส้ม วันเกิดอากิต้องฉลองวันเกิดที่ KFC เอาเทียนมาไหม เอาเทียนมาเป่าไหม
ต่อละ
ปกติจัดวันเกิดต้องพาเพื่อนมาด้วยใช่ไหม ย้ำ นางบอกว่านางเป็นบ้านนอกดูนางใช้ซ่อมมีดนะคะทุกคน อย่าลืมอุดหนุนสติกเกอร์เราด้วยนะช่วงนี้โปรโมชั่น99 บาทซื้อ1แถม1สติกเกอร์กันน้ำสันติภาพนะทุกคนตัวนี้เลยซื้อ1แถม1อุดหนุนเราด้วยเออีทางช่อง Virgin Channel นะคะแล้วถ้าเกิดใครอยากได้ใบใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้เลยไซส์ A4 นะ ไซส์ A4 ก็ซื้อ1แถม1เหมือนกันนะคะราคา299นะคะทุกคนมาสนับสนุนสติกเกอร์พวกเราหน่อยนะใช่ไหมอากิ อุ้ยไปดูเทียบช้อปปิ้งกันดีกว่า
ใช่ไหม
สีขาวเหมาะกับฉันแหละเพราะฉันเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ แต่ว่ามันไม่มีไซส์ฉันนะเธอ ตัวนี้สวยมากแต่ไม่มีไซส์ฉันเลย
ดูก่อนได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวยไหมเธอ
ตัวละ250ค่ะลูกค้า
ฉันชอบเลย
เอาชัวร์ แยกไว้ มีพนักงานไลฟ์สดให้ด้วย
ถ่ายวิดีโค่ะขออนุญาตนะคะ
อ๋อถ่ายวิดีโอ ตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้
ขอบคุณค่ะเพจไหนคะ
TikTok ค่ะ channel ปิดกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยว add พี่ให้พี่เขาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ปิดไม่ปิดไม่เป็นไรค่ะ
บอกว่าพี่โปรโมทเลยพี่จะ
ไอยู ทอะไร
พี่หันมาทางนี้ทางนี้
ยูทอะไรคะยูทอะไร
แนะนำเลยสินค้ามีอะไรบ้างคะอยู่ตอนนี้เราอยู่โลตัสอยู่โลตัสมาอุดหนุนได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่อายพี่อาย
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ร้านมดกิไอร้านมดผ้าฝ้ายญี่ปุ่นค่ะ
ร้านมดผ้าญี่ปุ่นอยู่โลตัส โลตัสบ้านนาอานเมืองเลยเพื่อนๆมาสนับสนุนโลตัสสำนักงานใหญ่นะสาขาใหญ่
โลตัสมาเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
ราคาไม่แพง100 200 300 400 นะคะคนขายใจดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
วันนั้นเพจบ้านแพง
ค่ะ
เพจน้องอุ๋งอิง
อ๋อ
มาซื้อเสื้อ
ค่ะ
เดินตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ Queen of Hearts
ยูทอะไรคะยูทอะไรคะ
ถ้าเป็น ขายของจะเป็น Virgin Channel แต่ถ้าเป็นส่วนตัวจะเป็น Queen of Hearts โอ้โห handsome man handsome สุดๆใหญ่ช่วงบนเล็กช่วงล่าง <laughs> ไปแม่ <laughs> มาโลตัสมีเงินเท่าไหร่20 บาท นั่นเลยโคมญี่ปุ่น มีเงิน20 บาทได้อะไร ยกขึ้นมา วันนี้คุณดื่มนมหรือยัง เพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจริญทรัพย์โมบายนะอยู่ที่โลตัสนะคะบ้านนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยเพื่อนๆมาอุดหนุนได้ที่นี่มีอะไรบ้างนะพี่
มีทุกอย่างเลยครับ
มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับ
รับซ่อม เกี่ยวโทรศัพท์ไอทีครับ
โทรศัพท์และ iPad IT นะคะรับซ่อมด้วย
iPad iPhone มีหมด iOS ครับผม
รับซ่อมราคาไม่แพงเปลี่ยนหน้าจอก็ได้
กันเอง
เปลี่ยนใจได้ไหมคะ เปลี่ยนใจได้ไหมนะคะรับติดฟิล์มด้วยเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะเพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้นะคะที่โลตัสนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย เธอวันนี้เขามีงานบุญ อากิเธออยากไปเที่ยวงานบุญไหมฉันจะพาไปเธอไปเยิบเยิบ
ใช่ไหม ไปเลย
Let's go
Let's go
เดี๋ยวจับอากิมาบวชวัดนี้มาไหม
ไม่
<laughs> อยู่บ้านก็บวชได้ไม่ต้องไปถึงวัดหรอก เห็นบักสีดาปะ นั่น เห็นบักสีดาย้อนปะ
เห็นอยู่
ไหนไม่เห็นซูมไปใกล้ๆก่อน
เห็น
นี่เห็นไหมเขาก็จะมีของขาย อากิเธอไม่อ้อนเอาของเล่นเหรอ
เอา ของเล่นอ่ะ
เธอเห็นมุมศิลปะเด็กๆไหมนะเด็กๆเขากำลังวาดรูปกันเห็นปะ
อุ้ยเธอมีรถบังคับด้วย
นี่ไงเด็กๆกำลังวาดรูป แล้วก็นี่เขาระบายสีใส่อันเนี้ยอันขาวๆเนี่ย อ่ะกระโดดหยองหยองอากีเคยโดด วันเดียวขาเดี้ยง นี่วัดชลธารารามอยู่ใกล้บ้านเรานะวัดบ้านเราก็คือวัดนี้กับวัด วัดหนองแวงหรือว่าวัดศรีวิชัยวนารามนะอันนี้วัดเรียกว่าวัดบ้านท่าแพนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปช้อปปิ้งกันต่อ ตลาดนัดแถวบ้าน Fresh Market นะเดี๋ยวเราไปกันเลย Let's go Walk ตลาด ตลาดที่บ้านฉันเราเรียกว่าตลาด นัดคลองถมบ้านนานอก มีทั้งของกินที่ทำเสร็จแล้วและเอาไปทำเอง อุ้ยเนื้อแดดเดียวปลาเพื่อนอยากกินมากอยากกินทุกอย่าง ถ้าฉันมาตลาดนี้ฉันต้องเตรียมท้องไว้เยอะๆเพราะมันน่ากินทุกอย่าง ปลาทูก็มี ผักก็มี ตำบักหุ่งก็มี ข้าวปุ้นก็มี พี่ตำส้มตำให้หน่อยกินส้มตำเนาะให้เขาตำให้เนาะ
เท่าไหร่
ไม่รู้จ่ายให้หน่อยนะ มีตำเพื่อนๆถ้ามาตลาดคลองถมบ้านนาหนองมาอุดหนุนส้มตำเจ๊ทองเหรียญปิ่นแก้วนะเธอเนี่ยนางมีจุดเด่นตรงที่นางครกใหญ่มาก นะมีทั้งขนมจีนมีทั้งแคบหมูนะคะแล้วนอกจากนั้นยังมีก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นเล็กใช่ไหมเจ๊
จ้า
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเนี่ยตลาดคลองถมแถวบ้านฉันนี่แหละอยู่ในเมืองเลยนี่แหละเธอ อากิเธอกินประจำใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เขา
เธอฝนจะตกเหรออากิ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมมันมีชายลุง มันทำไมมีชายลุงเลย
สวยมากสวยมาก
ชายลุงพัดผ่านใบหน้าของเรา เย้ พี่อากิช่วยบอกหน่อยสิฮะว่าสายลุงเกิดจากอะไร
เกิดจากการที่ไอน้ำเนี่ยสะท้อนกับแสงยังไงแล้ว
จริงเหรอ
ซึ่งเราสามารถสร้างสายรุ้งด้วยเองด้วยกระบอกฟอกกี้เพียงแค่เราหันหน้าตรงข้ามกับแสงแล้วเราก็ฉีด
จริง อือฮึ
ปิ๊บเราก็ได้สายรุ้งแล้ว
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
เห็นสิเห็นสิ
ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ
ว้าวว้าว
และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ
ใช่แล้ว
ถนนสายนั้นที่ทอดยาว ลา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  จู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  ลาลาลา เราอยากให้ฝนตกหนักๆเกษตรกรจะได้ยิ้มได้ มีเงิน20 บาททายซิว่าพวกเราได้อะไรมาเงิน20 บาทที่เราได้มาคือนี่เลย แม็กกับลูกแม็กจบนะฉันรู้สึกบะหมี่ของฉันโดนบิไปมันไม่เต็มบะหมี่โดนบิอยู่ในปากอากีนี่เองวันนี้เมนูเด็ดจะเป็นบะหมี่ Oriental Princess ไม่ใช่ Oriental เฉยๆใช่ไหม Oriental Kitchen นะคะใช้บะหมี่แบบนี้4ห่อนะมันเป็นรสไข่เค็มนะแล้วก็ใช้ผักตัวนี้วันนี้ที่โลตัสเขาลดพิเศษเหลือ32 บาทต่อแพ็คเราก็เลยซื้อมา2แพ็คนะคะแพ็คหนึ่งก็เอาไปต้มใส่หม้อนะคะใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อแล้วก็ใส่ผักลงไปจนพอผักสุกก็ใส่มาม่า3ห่อเมนูนี้กินกี่คนฮะพี่
คนเดียว
อากี่คนกินคนเดียวฟูจิไม่ได้กิน ซูชิกินด้วยได้ปะ
ได้
มาซูชิมัมมัม